ท้อไหมกับการทำงานเดิมๆ ซ้ำๆทุกวัน เบื่อไหมกับการกรอกข้อมูลเยอะๆ แล้วผิดครั้งแล้วครั้งเล่า เหนื่อยไหมกับการทำรายงานส่งให้ผู้บริหารทุกเดือน จะดีกว่าไหมถ้ามีระบบมาช่วยปรับปรุงให้การทำงานดีขึ้น ลดเวลาการทำงานและลดต้นทุนในองค์กรของเราให้มากกว่านี้ และนี่คือ ไอ บี เอ Infrastructure Business Intelligence and Application Development เป็นการรวมตัวของเหล่ามนุษยชาติในฝ่าย ไอ ที ขององค์กรของเรา ในช่วงไตรมาสที่ หนึ่งถึงสาม ได้มีการฟอร์มทีม ไอ ที ขึ้นตามโครงสร้างขององค์กร มีการ Transfer Knowledge ภายในทีม จนเกิดการเรียนรู้และพัฒนาบุคลากรเพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนธุรกิจของบริษัท ในช่วงไตรมาสที่ สาม ทีม บี ไอ ได้มีการนำ Tableau เข้ามาใช้ในองค์กร เพื่อสนับสนุนการจัดทำรายงานของแต่ละหน่วยงาน ในช่วงไตรมาสที่ สี่ ทีมแอปพลิเคชันได้มีการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อสนับสนุนการทำงานของผู้ใช้งานให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น และตั้งแต่ไตรมาสที่ สาม ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ฝ่าย ไอ ที มีโปรเจกต์มากมายที่จะเข้ามาช่วยให้องค์กรดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมที่จะรองรับความต้องการใหม่ๆขององค์กร และโปรเจกต์เหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาดความต้องการหรือคำแนะนำจากหน่วยงานต่างๆ เพราะความต้องการของท่านคืองานของเรา